มาครับ วันนี้เราก็มาล่าคนในเซิร์ฟนี้สักหน่อย อันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมมาเลยครับ แล้วก็เกิดมาตรงนี้ก็ เราเกิดใกล้เหรียญพอดี และมีคนยิงอย่างนัวเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปนัวไปหาปืนหนักก่อนนะ เมื่อกี้มันมีเสียงปืนหนักแถวนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว แต่ว่าคนเยอะจริง เฮ้ย เอาว่า ไหนนี่มีคนนะ เฮ้ย ต่อมาอย่างนี้ จะออกมาใช่ไหม และก็เรียบร้อยครับ เอาดิ เราได้ปืนหนักมาละ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ได้ได้ยินเสียงปืนหนักนะ และก็ได้มา อันนี้เข้าเกมมายังไม่ถึงนาทีครับ เราได้ปืนหนักละ ถือว่าเติบโต แล้วก็จะได้ไปล่าเลย แต่ว่าแถวนี้ก็คนเยอะนะ มันก็มีเหรียญเนี่ย แล้วก็เกิดมาแถวนี้พอดี และก็ร่วงไป อยู่บนนั้นก็ร่วงได้นะ โอ้ย เอาว่า ไอ้นี่ชุบว่ะ เมื่อกี้ผมยิงไปรอบหนึ่งเลยนะ แล้วก็ชุบมา ตอนนี้จิ้งเหลนมันจะเล่นผมว่า มันล่าไม่หยุดเลย ดูดิ แล้วก็พ่นพิษมาด้วย เฮ้ย แล้วก็โดนสวย แต่ละคนที่มันขี่จิ้งเหลนนี่คือตัวเปล่านะ ยิงเม็ดเดียวก็ร่วงละ โอ้โหย เอาเลยว่า และรอบนี้จิ้งเหลนสองตัว เอาดิ โอ้โหย ทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ย และก็ร่วงครับลงมา ลงมาก็สวย ตอนนี้เหมือนกับว่าจะมีคนไล่ผมว่ะ มีคนถามว่าอยู่ไหนนะ แล้วผมก็บอกว่าอยู่ airport เนี่ย ข้างหน้าครับ หลังหินก็มีนะ อย่างนี้ก็บ้องเลย ปัง แล้วก็ร่วงไป ผมใช้บ้องนี่อย่างนี้เลยครับ เอาไว้ยิงคนที่แบบว่า มันอยู่หลังต้นไม้แล้วก็หลังหินเนี่ย แล้วก็จะได้ปลิดชีพนะ เฮ้ย เอ้า อะไรก็เรียบร้อย โอ้โห แล้วผมโดนอะไรมาเนี่ย บินมาอยู่ดีๆ มันก็เกินไป อะไรก็มาตายท่าเรือด้วยเนี่ย แล้วผมก็ไม่มีเตียงตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาใหม่นะของเนี่ย เอาแล้วว่า ข้างหน้าเราปืนหนัก และก็ร่วงหนึ่ง อีกคนแล้วสินะ แล้วก็เจ็บ เอาดิ อีกตัวเดียว แล้วก็ตาย เฮ้ย โอ้โห โดนรูดว่ะ อุตส่าห์ยิงปืนหนักตาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ต้องเป็นของเราละ อันนี้มันขี่เพกาซัสมาว่ะ แต่ว่าเนียนครับ อยู่ๆก็มาลงหลังเลย แล้วก็ตาย อันนี้บันเทิงแน่ครับ เพราะว่าแล้วก็ ผมได้ เอ เค ครับมานะ ไม่ใช่ เอ เค ดิ อันนี้เป็น เอ็ม โฟร์ บอกเลยว่าโคตรแรง ดูดิ เดี๋ยวไปหาล่าเลย แต่รอบนี้ผมไม่น่าตายละ ไอ้ตามเมื่อกี้คือ วิ่งอยู่ดีๆแล้วก็ตายเนี่ย มันก็บั๊กนะ เดี๋ยวไปหาคนครับ ไม่รู้ว่าแถวไหนเดือนเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เหลือแต่คนเบาว่ะ เหลือแต่พวกฟาร์มาร์ท เรายิงไปก็หมดเลยนะปืนหนักเนี่ย เฮ้ย เอาว่าเพกาซัส มา เดี๋ยวไปเก็บของเลยก็เดี๋ยวไปล่าต่อนะ เดี๋ยวไปหาที่นัวๆเลยก็ไปอยู่เล่นกัน ผมว่าเราก็จบที่ท่าเรือครับ ไปหายิงก็ไม่ค่อยเจอเลยเนี่ย แต่ว่าท่าเรือก็นัวอยู่นะดูดิ จิ้งเหลนก็สองตัว โอ้ยเอาว่ะ จิ้งเหลนร่วง แล้วก็ตาย เอาว่าอีกตัวหนึ่ง โอ้ย แล้วก็ตายครับเป็นไงล่ะจิ้งเหลน สองตัว วันนี้เราได้นัวแน่ครับตรงนี้เนี่ยคนอย่างเยอะ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะตายท่าไหนกันนะ ผมว่าผมตายกับจิ้งเหลนแน่เนี่ยเพราะว่ามันพ่นพิษได้นะ มันพ่นแต่ละทีนี่เกือบตายอ่ะ เราจะยิงได้นี่คือต้องรอให้มันอยู่นิ่งๆนะ แล้วก็ยิงได้ครับ โว้ยดูดิ โดดแล้วว่า เลือดผมนี่คือเหลือเจ็ดสิบเลย โอ้โหย และผมโดนจิ้งเหลนยิงใช่ปะ น่าจะใช่ครับ มันก็หลายตัวเกินนะไม่รู้ว่ามาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ย แล้วศพผมนี่คือโดนแล้วว่ะ แล้วใครเก็บไปวะเนี่ย แล้วก็ตาย บอกเลยว่าถ้าอยู่นิ่งนี่คือเสร็จผมนะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
เมื่อกี้จิ้งเหลนมันพ่นไอ้นี่มาแล้วว่ะ มันพ่นพิษมานะ ดีที่ไม่โดนเรา โอ้โห แล้วโดนดิ หนีไม่พ้นจริงๆ โดนจิ้งเหลนพ่นพิษ อันนี้คนหายหมดแล้วว่ะ เหลือไม่กี่คนเลยครับท่าเรือเนี่ย เรายิงไปก็คนก็หายเลยเนี่ย แต่ว่าวันนี้ก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็มาลงในเซิร์ฟนี้ก็ยิงแก้เหงานะ สำหรับคนที่แบบว่าอยากดูผมลงแบบทางการเนี่ย รอหน่อยแล้วกันครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยว่างเลย ผมมาเล่นแบบว่าเล่นมาแป๊บเดียวแล้วก็ยิงยิงก็ออกละ มาวันนี้ก็แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะ ไปละ